สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ 10 นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขัน สามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง 10 คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต 1 ล้านบาท
สวัสดีปีใหม่ 2559 ครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกมการแข่งขันตอบคำถามที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในขณะนี้เพราะนี่คือรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand ครับ เวทีแห่งนี้ครับไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับ1ผู้เข้าแข่งขันนะครับต้องดวลกับ10นักสู้นะครับด้วยการตอบคำถามแบบตัวต่อตัวใครตอบไม่ถูกภายในเวลาที่กำหนดนะครับจะต้องตกลงไปจากเวทีแห่งนี้หากผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง10คนรับไปเลยครับเงินรางวัล1ล้านบาท และตอนนี้นะครับนักสู้ประจำรายการของเราดารานักสู้และนักสู้จากทางบ้านนะครับทั้ง10ท่านนะครับพร้อมอยู่บนเวทีแล้วไปพบกับพวกเขากันเลยครับ มาคุยกับนักสู้ประจำรายการของเราก่อนทั้ง3ท่านท่านแรกคุณตั๊กบริบูรณ์ครับสวัสดีครับ ทำไมคุณแต่งชุดนี้มาฮะ
มาในวันนี้ผมนั้นเป็นองครักษ์ครับผม
อ๋อ
ผมเป็นองครักษ์ของท่านสุลต่าน
ไหนสุลต่าน
มันเป็นเทรนใหม่
ในนามของท่านสุลต่าน อับดุลราฮิมมาเจาะมาแจ๊ะครับผม
ไม่ต้องบอกชื่อเขา
ครับ
อาย
คุณตั๊กแต่งตัวอย่างนี้มาเป็นองครักษ์เขา
ถูกต้องครับผม
แล้วค่อมล่ะครับวันนี้แต่งสีแดงมาขนาดนี้นี่
มันสดใสครับปีใหม่ทำไมได้สดใสสีแดงมันเด่นเห็นชัดดีครับ
อ๋อครับผมแล้ววันนี้ไปเตรียมความรู้อะไรมาพร้อมขนาดไหน
ครับผม โอ้ยผมพร้อมตลอดแหละครับ ดูอยู่แต่ว่าจะได้เยอะหรือได้มากนั่นเอง
นี่พร้อมนะฮะคุณบอลล่ะครับ
พร้อมครับ
ครับผมบอกเลยว่าการศึกษาเนี่ยมันไม่มีวันจบ
ครับ
หลังจากที่ผมมาเล่นเกมนี้ปั๊บงวดที่แล้ว
ครับ
ผมตอนนี้ผมไปศึกษาต่อตอนนี้ต่อโทร ไม่ติดแบตหมดครับผม
นอกจากนักสู้ประจำรายการของเราวันนี้เรามีดารานักสู้อีก2ท่านนะครับท่านแรกคุณสมจิตจงจอหอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
วันนี้เตรียมตัวมายังไงครับพี่สมจิต
ก็ศึกษาเกมมาก่อนนะครับว่าวิธีการตอบคำถามยังไงนะครับก็รู้สึกว่าเกมนี้สนุกแน่นอนครับวันนี้ครับ
วันนี้แน่นอน
ครับก็ศึกษามาเยอะก็ทั้งอ่านหนังสือแล้วก็ดูเกมบ่อยๆ รู้สึกว่าคำถามที่ถามมาเนี่ยมันอยู่ในสมองหมดแล้ว
ครบหมดเลยถามอะไรตอบได้ตอนนี้
ครบหมดเลย ถามได้ตอบได้ยังกับอับดุลเลย
อับดุลเลยนะ
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องมาพิสูจน์กันนะครับ
พูดเก่งเหลือเกินพูดเก่งเหลือเกินผมมาเจอมาเยอะฮะพอเอาจริงๆเนี่ยตกหลุมกันหมดแหละครับผม
นะฮะ มา ลองดู
เราต้องลบคำสบประมาทเขาให้ได้
แน่นอนครับ
ครับ
นะครับเอาละครับขอให้พี่สมจิตโชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ
มาถึงอีกท่านหนึ่งน้องหยกธัญการครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ทำไมคุณตั๊กดู
ที่ผมสามารถจะจับคุณเนี่ย เข้าคุกได้เลยนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้นะครับมีความสวยเป็นอาวุธครับผม
เตรียมตัวพร้อมแค่ไหนน้องหยก
ระดับหนึ่งค่ะเพราะรู้สึกว่าคู่ต่อสู้ที่จะมาในวันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน
นี่เขา
<laughs> กลัวเหมือนกัน
เคยส่งแฟนมาเป็นผู้เข้าแข่งขันแล้วนะ
อ๋อ
ใครนะคะ
แฟนเขาชื่อคุณตั๊กบริบูรณ์ป่ะครับ
อะไร ไม่ใช่ฮะ แฟนเขาสูงๆหน่อยอะ
โถเขามาคนแคระเอ็มคุณเอ็ม
อ๋อคุณเอ็ม
แอม
แอมพีรวัตร
อ๋อคุณแอมครับผมอ๋อแฟนเยอะนะครับผมได้ครับ
ครับ ใช่ คนเดิมเลยเขาเปลี่ยนชื่อ
โอเคฮะคนเดิมครับ
ไม่ได้บอกเขาหน่อยว่าแฟนเยอะแฟนก็มีคนเดียวแต่หลายชื่อ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ใช่
ได้ปรึกษากันไหมว่ามีเทคนิคในการเล่นยังไง
ก็แอมมาเล่นรอบครั้งที่แล้วใช่ไหมคะก็ได้มีคุยกันบ้างค่ะเขาก็บอกว่าให้มีสมาธิมีสติอย่าตื่นเต้นกับเวลา
ใช่ ครับ อ๋อ
ก็ได้ทำการบ้านดูเทปไปบ้างแล้วค่ะ
คุยถึงตอนตกด้วยไหมว่าตอนตกไปมันความรู้สึกเป็นยังไง
เขาบอกว่าตกก็แบบวืดแป๊บนึงอะค่ะแต่ว่าไม่เจ็บอะไรเงี้ยเพราะว่ารายการ save ให้ดีไม่ต้องห่วง
อ๋อเหรอครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเรายังมีนะครับนักสู้จากทางบ้านอีก5ท่านนะครับที่คอยขัดขวางเงินล้านของผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้และวันนี้ครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับเรียกว่าเป็นดีเจอารมณ์ดีมุกนี่แพรวๆทีเดียววันนี้รับประกันเสียงฮาแน่นอนไปพบกับเขากันเลยครับดีเจเชาเชา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้โห
โอ้โหนี่
นี่เป็นการไหว้แบบพาโนรามาครั้งแรกเลย
ว่ายนี่360องศาเลย
ใช่แล้วครับพี่เอครับ
โอ้โห วันนี้มาโอ้โหดูสดใสร่าเริงมาก
ใช่ครับผมดูในทีวีที่บ้านเนี่ยเกือบทุกวันเลยรายการนี้อยากมามาก
อยากมามาก
ใช่ครับผม
วันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมเหรอครับมองไปสิ10นักสู้ของเราหนักใจใครเป็นพิเศษไหม
หนักใจเป็นพิเศษนะฮะวันนี้บอกเลยว่ามายืนตรงนี้แล้วไม่มีใครที่ทำให้ผมหวั่นไหวได้สักคนนะฮะ
อ๋อ
แต่จะมีอยู่หนึ่งคน
มีอยู่คนหนึ่ง
ใช่
ใครครับ
คนนี้ครับ แม่แต่งตัวหน้าขายลูกโป่งมากเลยนะครับผม
คนไม่ใช่โบโซ่
ไม่ได้มาเล่นคน
แต่เห็นอย่างนี้นี่เขาน่ากลัวนะความไว
ความเป็นไงฮะ
ตอบถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปั๊บปั๊บ
ตอบปั๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้นี่ไง
นี่ไง
น่ากลัว
อ่า
เพราะว่ารอยหยักไอเดียเขาไวมากตรงนี้เนี่ยผมกลัวนักคอมคนเดียว
ครับ
ตรงนี้กลัวว่าจะยืนอยู่ไม่ไหว
ไอ้นี่มันพูดยังไงของมัน
นะครับ
เอ๊ะแล้วนักสู้จากทางบ้านของเราอีก5ท่านนี่เอ๊ะวันนี้ผมดูแล้วโทษนะครับทำไมใส่แว่นมากันหมดเลยอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะอาจจะเป็นเทรนด์ใหม่หรือเปล่าฮะ
เนี่ยคุณก๊อฟคุณมันแก้ว
คุณ ถูกต้อง
เนี่ยคุณเอเนี่ยคุณ
ไหนคุณเอลองถอดแว่นนี้ฮะถอดแว่นฮะ
โอ้ย
สุดยอดเลยอ่ะแม่น่ารักจริง
สิ่งสำคัญในวันนี้นะฮะ
อะไรครับ
ผมอยากจะพาเบอร์10เนี่ยไปค้นตัวจังเลยนะครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไปค้นตัวเรื่องอะไร
ทำไมฮะทำไมฮะ
ฮะยืนก้องแก้งเหลือเกินครับ
สไตล์
นี่จะว่าไปนี่ดูแล้วเด็กเนิร์ดทั้งนั้นเลยนะครับ
เขา
ดูเก่งทุกคนนะ
ผมว่าที่น่ากลัวเนี่ยมีพี่สมจิตก็น่ากลัว
ครับ
แล้วก็น้องมันแก้วนี่เดี๋ยวผมเก็บไว้ท้ายเลย
ทำไมฮะ
เพราะว่าแค่ชื่อก็มันจะตายอยู่แล้วพี่เอกครับ ส่วนน้องก๊อฟเนี่ยลุคเขาอาจจะเป็นแบบว่าดูแบบเที่ยวเป็นคนเที่ยวเที่ยวแต่ผมว่ามันสมองเขาไม่ธรรมดา ส่วนน้องหยกนี่ก็ร้ายลึกอยู่แล้วนะครับผม
เคยแพ้นอกเกมแล้วแพ้ในเกมนี่ก็ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ นี่น้องหยกส่วนน้องตั๊กนี่ไม่ต้องพูดถึง
ครับมันบ้า
สบายอยู่แล้วน้องตั๊กนี่สู้เมื่อไหร่ก็ได้ วันนี้มาเป็นองครักษ์ใช่ไหมฮะ
องครักษ์ของท่านครับผม
ท่านชื่อ
อับดุลราฮิมมาเจาะมาแจ๊ะครับผม
ไม่ต้องบอกชื่อเขาไอ้
แล้วฝั่งนี้
ฝั่งนี้ครับมีน้องเอนี่ไม่น่าจะยาก ส่วนคุณบุญเนี่ยดูภาพลักษณ์แล้วเหมือนจะธรรมดา
ครับ
แต่อาจจะเป็นนักวิชาการก็ได้
แล้วนั่นน่ะ
อันนั้นน่าจะเป็นคนเดินโพยหวยนะครับผม น้องน้ำมันนะฮะดูจากทรงแล้วน่าจะไม่รู้ว่าตื่นหรือยังนะเมื่อคืนเที่ยวดึกนะสงสัยคนนี้น่าจะเต็มที่เหมือนกันน้องน้ำมัน
แล้วครับโอ้โหนี่วิเคราะห์ นักสู้ของเรานี่ครบถ้วนเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่หนักใจวันนี้
วันนี้ไม่หนักใจฮะอยู่ที่คำถามแล้วครับพี่ครับ
แสดงว่าวันนี้เงิน1 ล้านรอคุณอยู่
นั่นน่ะสิผมจะคว้าไปให้ได้
มั่นใจเปล่ามั่นใจเปล่า
คุณไม่ต้องมาพูดแต่งตัวเหลืองแดงเขียว
คุณครับชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับเด็กเซ้นครับ
โอ้ นี่เด็กเซ้นเหรอฮะ
ครับผม
นี่แต่งเหมือนว่าเหลืองแดงเขียวนี่แต่งเหมือนนักร้องเลยนะครับ
ใครอะ
วงไอ้ดูลาเกสอะไรเนี่ยฮะ
บูดาเปสต์
อ๋อบูดาเปสต์
คนบ้าไม่ใช่กระเบื้อง
ท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะฮะยังไม่เริ่มเกมนี้คุณเชาก็จัดความฮาแล้วครับผมเพราะว่านี่คือรายการ
คุยกับใครเฮ้ย คุยกับใครเนี่ย พิธีกรพี่เอนี่
กล้องเคนกล้องเคนมากล้องเคน
แต่ความรู้นครโชว์ความรู้เลย
สบายมาก
ถ้างูกัดขาทำไง
เอาเชือกรัดขาให้แน่นกันพิษแน่นก็สู่หัวใจ
สุดยอด
ถ้างูกัดที่ลาดพร้าวทำไง
เอาเชือกรัดลาดพร้าวให้แน่นกันพิษแน่นเข้าบางกะปิ
ไอ้นั่นอยู่ไกลไอ้นั่นอยู่ไกลปล่อยซะน้องเหงาเลย
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับผม
มุกเขาแพรวๆมาก
ครับ
เอาวันนี้อย่ายอมเขา
แน่นอนครับ
นอกจากมุกแล้วที่ไม่ยอมความรู้ก็ต้องไม่ยอมเขาด้วย
ใช่แล้วครับ
พร้อมนะครับ
มารายการนี้ต้องพร้อมครับ
ถ้าพร้อมนะครับเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อคุณเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับดีเจชาวชาว เอาละครับมองไปรอบตัวคุณเลย10นักสู้ใครจะเป็นนักสู้คนแรกที่คุณเลือกขึ้นมาดวลครับ
โอ้ย เอาละหมายเลข ขอสู้กับหมายเลข10ก่อนครับพี่เอครับ
หมายเลข10ครับแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับ ชื่อนายสุพนัทอยู่ยงศิลป์ครับชื่อเล่นชื่อน้ำมัน อายุ 18 ปีเป็นนักศึกษาครับศึกษาอยู่ที่ม.รามคำแหงคณะรัฐศาสตร์ครับ
โอ้โห นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงของเราโอ้โห
นั่นไง
คนแรกนี่
น่าจะผิดเลือกใหม่ได้ไหมครับพี่
ฮะไม่ได้แล้วล่ะครับ
ไม่ได้หรอกครับเพราะว่ารัฐศาสตร์ด้วยอ่ะ
อ่ะน้ำมันมีอะไรอยากจะบอกดีเจชาวชาว
เลือกผมระวังจมหลุมนะครับ
นั่นแน่ เรื่องหลุมอะพี่ถนัดอยู่แล้วพี่ไม่กลัวอยู่แล้วครับน้อง
เอาละครับตอนนี้นะครับนี่คือการดวลครั้งแรกของดีเจชาวชาวผลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าของตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand ครับ
ข้อนี้ที่ผมไม่รู้นะ
ระวังหลุมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับของน้องน้ำมันก็ระวังลื่นนะฮะเพราะว่าน้ำมันถ้าลื่นไปกลายเป็นน้ำมันพืชเลยนะครับผม
การดวลครั้งแรกเท่านั้นนะครับใช้ตัวช่วยในการผ่านไปแล้วถึง2ครั้งเหลือครั้งเดียวเท่านั้น
สนับสนุนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า ไฮลักษ์รีโว TRD CTOA Note and Clean สนับสนุนโดย AIS การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ไวตามิลค์ดับเบิลช็อกโก ปลากระป๋องมงกุฎทะเล
กลับเข้าสู่ตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับและนี่คือการดวลครั้งแรกนะครับสู่เงินล้านของดีเจเชาเชาส่วนน้ำมันนะครับสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองนะครับสูงสุดถึง 40,000 บาท ใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามแรกเริ่มที่น้ำมันครับ20 วินาทีต้องตอบคำถามนี้ให้ถูกครับ หินที่มีเนื้อใสสีต่างๆใช้ทำเป็นเครื่องประดับถูกต้องครับ
พลอย
โอ้โห
ไวถามอะไรตอบได้ไง
ถูกต้องแล้วไวด้วยครับพี่
ใช่
ไม่ธรรมดาผมเลือกผิดแล้วตอนนี้
โอ้โห เอาละเชาเชา
รู้สึกแล้วรู้สึกแล้วฮะ
เอาละครับตั้งสติให้ดีเชาเชา
ครับ
คุณมีเวลา20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้ง กับคำถามนี้ครับ ผู้ชำนาญในป่าชำนาญในการล่าสัตว์
พรานครับ
ถูกต้องครับ อ้าวก็ไม่เลว
ครับ
นะไม่เลวเอาละกลับมาที่น้ำมันครับ
ครับผม
น้ำมันดูยืนแบบเหนียมอายมากเลยนะครับไม่ต้องกลัวยืนอย่างมั่นใจ20 วินาทีต้องตอบคำถามนี้ให้ถูกครับ การเล่นเอาแพ้ชนะถูกต้องครับโอ้โห
พนันครับ
ยังอ่านไม่จบเลยคำถาม นี่หัวไว
โหไวครับ
กลับมาที่ดีเจเชาเชาครับ
มา
20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน 3 ครั้งกับคำถามนี้ครับ ผู้ที่รู้เห็นเหตุการณ์ข้อเท็จจริง
พยานครับ
เป็นโอ้โหถูกต้องเหมือนกัน เรียกว่าไม่ยอมกันเลยนะครับผู้ที่รู้เห็นเหตุการณ์ข้อเท็จจริงที่ใช้เป็นหลักฐานเครื่องพิสูจน์ก็คือพยานโอ้โห
ผม
เอ๊ะข่มกันแบบไม่ให้น้อยหน้ากันเลยกลับมาอีกครั้งที่น้ำมันครับ 20 วินาทีกับคำถามนี้ครับ ผู้เป็นใหญ่ผู้เป็นหัวหน้าเจ้าแผ่นดิน
พญาครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โห เก่งมากข้อนี้ที่ผมไม่รู้นะ
อ๋อนี่คุณไม่รู้เหรอ
ผมนึกอยู่เมื่อกี้เนี้ย
อ๋อนึกไม่ทันเขาด้วย
ไม่ทันเขา
เขาตอบทันทีเลย
พญา
เอาแล้วสินี่นักศึกษารัฐศาสตร์ไง
โอ้เยี่ยมครับ
นี่ไงการปกครองพอดี
อะไรนะฮะ
ระวังหลุมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่ทากาวไว้เรียบร้อยแล้วครับ ของน้องน้ำมันก็ระวังลื่นนะฮะเพราะว่าน้ำมันถ้าลื่นไปกลายเป็นน้ำมันพืชเลยนะครับผม
โอ้โหนี่ยังไม่ทันตอบคำถามนี่ก็รับกันก่อนแล้วนะ
ครับ
เอาละครับกลับมาที่ดีเจเชาเชา20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน 3 ครั้งกับคำถามนี้ครับ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นปรสิตอยู่ในมนุษย์และสัตว์
พยาธิครับ
ถูกต้องครับ โอ้โหหน้าตามั่นใจมากกลับมาที่น้ำมันครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชื่อก่อนออกบวชคือเจ้าชายสิทธัตถะ
พระพุทธเจ้าครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่ดีเจเชาเชา
ครับผม
20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน 3 ครั้งกับคำถามนี้ครับ ช่วงระยะเวลา 3 เดือนในฤดูฝน
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่น เบทาโกร Samsung Galaxy Tab S2
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับและนี่คือการดวลครั้งแรกนะครับสู่เงินล้านของดีเจเชาเชา ส่วนน้ำมันนะครับสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองนะครับสูงสุดถึง 40,000 บาทเอาละครับกลับมาที่ดีเจเชาเชา20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน 3 ครั้งกับคำถามนี้ครับ ช่วงระยะเวลา 3 เดือนในฤดูฝน
ช่วงระยะ 3 เดือนผ่านครับเฮ้ย
โอ้โหผ่านอย่างรวดเร็วกลับมาที่น้ำมันครับช่วงระยะเวลา 3 เดือนในฤดูฝน
พรรษา
ถูกต้องครับ
ใช่
เกิดอะไรขึ้นกับเชาเชา
ด้วยตัวที่ขีดค่ามานี่คือนึกไม่ออกจริงๆครับพี่เอ
ใจเย็นๆคุณมี20วินาทีเมื่อสักครู่นี้ยังเหลืออีกเป็น10กว่าวินาทีเลยนะคุณตัดสินใจผ่านแล้ว
ผมกะว่าสมมุติว่าถ้าผมผ่านปุ๊บเนี่ยจะให้น้องน้ำมันเขารีบตอบเลย
อ๋อ
ดูซิว่าเขาจะได้หรือเปล่า
เขาก็อึ้งไปสักพักหนึ่งเลย
ใช่
ช็อกพี่เคว้งมาก
แล้วเขาก็ได้อันนี้น่ากลัวแล้วฮะ
เอาละสิ
เหมือนว่าคุณเชาเชานั้นน่าจะมีงานต่อใช่ไหมครับเนี่ย
ผมไม่มีงานต่อครับ
พรรษานี่มันง่ายจริงๆเลยนะ
คนเราถ้ารู้ก็รู้
คุณกล้าพูดเมื่อกี้ที่คุณตอบได้
อะไรฮะ
คุณตอบได้
ไม่ได้ครับผม
นั่นไง
แต่นครไม่ได้
ได้ฮะ
เขาเคยบวชมาจะเอาพรรษาด้วย
อ๋อ
ตอนแรกยาวพรรษาครับ
เอาแล้วทำไมศึกอ่ะ
ทหารเดินผ่านศึกเลย
อ๋อ
ไม่เกี่ยวอะไรทหารเดินผ่านแล้วศึก
ก็ทหารผ่านศึกไง
นี่ทหารผ่านศึก
ทหารผ่านศึก
ครับผม
ดีเจเชาเชาใช้สิทธิ์ในการผ่านนะครับไปแล้ว1ครั้งแล้วน้ำมันตอบได้ด้วยเพราะฉะนั้นคำถามกลับมาที่ดีเจเชาเชาครับ
ครับ
20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ แสงเรืองในที่มืดปรากฏที่ตัวเลขหน้าปัดนาฬิกา
พลายน้ำครับ
ถูกต้องครับ
โอเคลูกพี่โอเค
เขากลับมาแล้วครับ
พี่ฮะ
ครับ
อยู่ตรงนี้ถ้าไม่เหมือนอยู่ที่บ้านครับ
เป็นอย่างนี้ทุกคนแหละครับ
มันตื่นเต้นจนตอนนี้ตื่นตัวแล้วครับพี่
ตั้งสติให้ดีสติสำคัญ
ผมนึกว่าเหมือนอยู่ที่บ้านฮะ
ไม่เหมือนฮะ
ไม่เหมือนนะ
ใครไม่เคยมายืนบนเวทีนี้ไม่รู้หรอกว่าความกดดันมันขนาดไหน
ถูก
กลับมาที่น้ำมัน20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ความหมายเหมือนปัตตภี
พิสุทธิ์พระสุธา
ถูกต้องครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับกับน้ำมันกลับมาที่ดีเจเชาเชา20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ คำนี้หมายถึงม้า
ม้าเหรอ ม้ามาลี
ไม่ใช่ครับ10 วินาทีผ่านไปครับคุณมีสิทธิ์ในการผ่าน2ครั้งครับ
หมายถึงม้า ผ่านครับ
ภาคี
อะไรนะครับ
ภาคี
ไม่ใช่ภาคีครับ
มาลี อะไรอะ
คำนี้หมายถึงม้า
อะไรวะ
เร็วครับนึกอะไรได้พูดออกมาครับ
นาลีบาลี
เร็วครับนึกอะไรได้ขึ้นมาเลยเร็วเร็วครับเร็ว เร็วครับ
ชาลีป่ะ
หมดเวลา
โอ้ย
หมดเวลาเช้าเช้าไม่รู้
ไม่รู้ฮะ
มีใครบนเวทีนี้รู้ไหมครับ
ภาชีหรือเปล่า
ถูกต้องครับภาชี
เฮ้ย
เป็นไงพี่เก่งว่า
เอาพี่บอล
อยู่ข้างพี่
ไม่ดีใจผมโอ้โหเอาอีกแล้ว ขอหน่อยขอหน่อย ครับผม ตอบได้ด้วยภาชี
อุ้ยเดี๋ยวชาว
ฮะ
เหงื่อบานเลย
จะเหลือเหรอพี่ พี่มายืนตรงนี้สิ เหมือนตรวจเลือดยังไงก็ไม่รู้อะครับผม
นี่สมกับเป็นนักสู้ประจำรายการ
ครับผม
นะครับเรียกได้ว่าคำถามนี้นี่ ทั้งสองท่านตอบไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าโยนกลับไปผ่านกลับไปนะฮะอยู่ที่น้ำมันน้ำมันตอบไม่ได้เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับ น้ำมันดูสีหน้าจากที่เคยนิ่งเฉยตอนนี้ดูมีความกลัวแฝงอยู่ นะครับมีอะไรอยากจะพูดกับพี่เชาเชาบ้าง
ลาก่อยครับพี่ ลาก่อยครับพี่
ลาก่อย
ลาก่อย
ลาก่อยลาก่อยเหรอ
ลาก่อยลาก่อย
ผมตกไปนี่ปลิวสวัยเลยนะครับสวยเลยทีเดียวเอาละครับมาดูกันครับว่าค่าหัวของน้ำมันคือเท่าไหร่ครับ100จนถึง
ครับผม
40,000 บาท 20,000 บาทครับ
อุ้ยโห ไม่ธรรมดา
โอ้โห
นี่ผมเลือกอะไรไปเนี่ยพี่เอ
คนแรกนี่ 20,000 เลย
ค่าหัวเขาสูงมากอ่ะ
ใช่โอ้โห
เพราะฉะนั้นเขาต้องไม่ธรรมดา
นะฮะ
เสียตัวช่วยไป2ตัวแล้ว
นั่นนะสิเอาละสิ
นั่นสิเอาล่ะ
โอ้โหนี่การดวลครั้งแรกเท่านั้นนะครับใช้ตัวช่วยในการผ่านไปแล้วถึง2ครั้งเหลือครั้งเดียวเท่านั้นและนักสู้ที่ยืนอยู่ยังเหลืออีกตั้ง9คน
ยากแล้ว เหนื่อยแล้ววันนี้
ดีเจเชาเชาจะสู้นักสู้คนที่2ได้หรือไม่เขาจะคว้าเงินล้านได้หรือเปล่าต้องมาติดตามกันในครั้งหน้านะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ไฮลักซ์รีโว ปลากระป๋องมงกุฎทะเล วาสลีนอควาเรียส เนสกาแฟ ยามาฮ่า FB แบตเตอรี่สี TOA และแบรนด์ซุปไก่สกัดครับ และสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับก็รีบสมัครกันเข้ามาได้ใน Facebook Fanpage นะครับ Still Standing Thailand วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง 7 สีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand ครับสวัสดีครับ
เหงื่อเต็มเลยอ่ะ
เหงื่อเต็มตัวเลยเชาๆให้
หมายเลข6ครับท่านสุลต่าน
แล้วจะหมุนทำไมอะฮะ
อะไรนะฮะ
ไม่ต้องหมุนก็ได้ชี้มาตรงๆก็เลือกนี่แหละ
คำถามนี้ทุกคนบอกโอ้โหง่ายมากเชาๆบอกอยู่ๆผ่านเฉยเลย
ใช่เพราะว่าตอนแรกที่เวลาด้วยฮะมันมาชั้นชิดใส่แล้ว
อย่าอ้างสิอย่าอ้าง
อ้าว ตอบได้ไหมล่ะ
ฮะ
ตอบได้ไหม
ตอบไม่ได้เหมือนกัน
นั่นไง
อย่าโวยวายตัวช่วยเขาหมดแล้ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ตามบาย